ต่อไปนะครับคำถามต่อไปของคุณ ซุปเปอร์
Super Girl Trader
บอกว่าจากวิดีโอครั้งก่อนที่บอกว่าการทำซ้ำให้มากพอเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราทำซ้ำนั้นถูกทางหรือผิดทางจริงอยู่ว่าต้องใช้เวลาแต่จิตใจคนเทรดนั้น ก็มีผลเช่นกัน
โอเคนี่คำถามนี้นะผมอ่านมาแล้วแล้วก็ ผมอ่านทบทวนอยู่ประมาณ 3-5 ครั้งนะครับว่าผมจะตอบคำถามนี้อย่างไรดีแต่ว่าสุดท้ายนะผมจับจุดได้อย่างหนึ่งจากคำถามนี้
ครับ
คือความจริงแล้วเป็นอย่างนี้ผมดูมือผมดีๆเลย อันเนี้ยขาว อันเนี้ยดำ ถูกไหมครับจริงๆแล้วมนุษย์เราต้องแยกแยะผิดถูกได้ตั้งแต่แรก ใช่ไหมครับเราไม่ใช่ทำซ้ำไม่มากพอถึงรู้ว่าถูกหรือผิดเราต้องแยกแยะถูกผิดหรือภาษาเรียกว่าผิดชอบชั่วดีอย่างนี้นะครับเราต้องแยกได้ตั้งแต่แรกแล้วเราค่อยทำซ้ำเพราะว่าการที่เราจะไปทำนะครับสิ่งที่ดีเนี่ยเราต้องกล้า
ครับ
นะครับส่วนสิ่งที่ ไม่ดีเนี่ยหรือสิ่งที่มันผิดเนี่ยหรือสิ่งที่มันผิดเนี่ยเราต้องกลัวแต่อย่างนี้เราเรียกว่าหิริโตตปะ
อืม
ความละอายและเกรงกลัวต่อบาปแต่ อีกครึ่งหนึ่งที่เป็นของสิ่งที่คนไทยมักไม่ค่อย ทำกันคือสิ่งที่ดีเนี่ยไม่กล้า
อืม
แต่สิ่งที่ไม่ดีไปกล้านะครับเพราะฉะนั้น แก้ใหม่เลย ถูกผิดเนี่ยแยกชัดตั้งแต่แรกแล้วกล้าทำสิ่งที่ดีครับส่วนสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ ให้เราพยายามบอกตัวเองและกลัวที่จะไม่ทำมันนะครับคราวนี้พอเราแยกแยะ ดีชั่วหรือถูกผิดได้แล้ว เราค่อยทำซ้ำครับในสิ่งที่มันดีหรือถูกต้องให้มากพอนะครับ
อืม อืม
ยกเว้นว่า ผมใช้คำว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่เรียกว่าอันนั้นคือการทดลองนะครับอันนั้นมันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทดลองทดสอบสมมุติฐานอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าความเป็นจริงในการปฏิบัติเนี่ย ที่เราพูดกันในการเทรดเนี่ย จริงๆแล้วเราหยิบยกสิ่งที่เราเห็นชัดว่าดีเลย มาลองปฏิบัติก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนสิ่งที่เป็น ไม่ดีหรือว่า ยังไงดีสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้เวลาในการพิสูจน์
อืม
อันนี้เรายัง มันยังไม่ชัดเจนเรา ความรู้มีมากมายเลือกสิ่งที่ชัดเจนดีมาฝึกปฏิบัติก่อนง่ายกว่าครับดีกว่าคิดค้นทฤษฎีใหม่
อ่า
นะครับ
จริงๆในเรื่องการทำซ้ำเนี่ย ผมมองว่าจริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราอ่ะทำไปแล้วเราได้ไม่รู้ตัวเหมือนอย่างเวลาหลวงพ่อท่านบอกว่า ให้สวดอิติปิโส108จบเราก็งงทำไมต้องรับ108จบวะ
อืม
อ่ะแต่ที่ไหนได้พอเราสวดบ่อยๆเฮ้ยอยู่ดีเรามีสมาธิ
มีเสียงขึ้นในใจใช่ไหม
ใช่มันมีสมาธิซึ่งทำไมต้องเยอะทำไมต้องเท่าอายุบวกหนึ่งเหมือนกันนะครับการที่เราทำซ้ำมากพอเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรารู้แน่ๆรู้ว่าพอเราซ้ำไอเนี่ยไม่
ใช่
work
อืม
ไอเนี่ย work มันจะรู้เองนะครับ
ใช่ ใช่
คือทำเท่าไหนล่ะถึงมากพอก็ทำไปจนกว่าเราจะรู้
แยกแยะได้เองใช่
มีตัวรู้อะว่าไอ้ที่เราทำอยู่อะเฮ้ยมันไม่ work ไอ้ถ้าเรารู้เมื่อไหร่ว่าไอ้ที่เราทำอยู่ไม่ work แล้วเราสามารถ ปล่อยวางมันได้สลัดทิ้งได้
ใช่
ก็คือจบก็นั่นแหละคือประโยชน์ของการทำซ้ำนะครับถ้าทำซ้ำแล้วยังตอบไม่ได้ก็แสดงว่าอาจ
ไม่มากพอ
จะยังไม่มากพอ
เขาบอกว่าธรรมะเนี่ยครับชี้ให้เห็นได้แต่รู้ได้ด้วยตนจากการปฏิบัติด้วยนะ
นะครับ ใช่ครับ
ต้องปฏิบัตินะถึงรู้ได้ด้วยตน
ผมบอกเลยว่าอย่างท่าเทรดของอาจารย์เอกหลายๆท่าเนี่ยนะครับเกิดจากการผมว่าน่าจะ ผ่านออเดอร์มาไม่ต่ำน่าจะเป็นหมื่นออเดอร์หลายหมื่นออเดอร์
น่าจะเจ็บจนมากพอ
ใช่ครับแล้วก็รู้ทั้งแบบจังหวะรู้ว่าช่วงนี้เทรดเวลานี้ไม่เทรดนะครับต้องรู้แม้กระทั่งว่า
ใช่ครับ
แท่งเทียน 3-4 แท่งถ้ามันฟอร์มตัวแบบเนี้ยเราถอยไม่เทรด
ใช่แท่งต่อไปต้องยกถ้าไม่ยกเราไม่ไปด้วยเลยละเพราะผิดธรรมชาติ
ใช่ ถ้าไม่ไปเราไปเองเราก็ไม่เทรด
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ต้องรู้แบบนี้นะครับไม่ใช่แบบเราไปจำเขามาหรือ ไปเรียนมาจนที่แบบเราไม่ได้รู้ว่าแก่นของคนที่สอนเราเนี่ยนะครับว่า มันมีที่มาอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียนมาสมมุติเราเรียนจากอาจารย์เอกมา
ครับ
จากผมมา เราไม่ต้องเชื่อนะครับเราเอาไปลองให้เกิดว่าเฮ้ยพอเราไปลองว่ามันไม่
ใช่ครับ
work เรากลับมาถามพอกลับมาถามปุ๊บแล้วมันก็เกิดการ เรียนรู้ร่วมกันแล้วกลับไปทำใหม่ อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้เนี่ยการเรียนเนี่ย มันเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับรับรองแหละว่าเราอาจจะเราไปเรียนมามันย่อมไม่รู้เท่ากับคนสอนอยู่แล้วนะครับหรือ ตำราที่เราไปอ่านมาก็ย่อมรู้ไม่เท่ากับคนเขียนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราไปลองที่เยอะพอแล้วก็ เราต้องกลับไปถามนะครับว่าจริงๆการความเข้าใจเราอาจจะไม่ได้แบบอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ได้
อืม
ตำแผ่นเดียวกันตำราแผ่นเดียวกันให้10คนอ่านยังตีความไม่เหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ใช่ ถูกเลยครับ
เราอาจจะต้อง สอบถามจากผู้เขียนหรือว่าอาจารย์ผู้สอนเพราะฉะนั้น ถ้าสมมติยังยกตัวอย่างนะครับอยู่ใน Discord เราเนี้ย
อืม
เราก็มีท่าเทรดอยู่หลายท่าแหละนะครับ
ใช่ครับ
บางคนอาจจะถูกจริตกับท่านี้ท่านี้
อืม
คุณก็สามารถถามอาจารย์เอกได้ถามผมได้ถามอาจารย์โบ๊ทได้ถามแก๊งบุ๊กได้หมดเลยทุกคนถูกหล่อหลอมมาในเบ้าเดียวกันหมดแล้ว
ได้ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ สุดท้ายเวลาออกออเดอร์มาเนี่ยรู้เลยว่าคิดอะไรอยู่
ใช่ ตรวจการบ้านตรวจการบ้านจากออเดอร์ได้เลย
ตรวจการบ้าน ทำออเดอร์มาอย่างเงี้ยปุ๊บรู้เลยว่าคุณคิดอะไรอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเบ้าแบบนี้เลย
ครับ น้องเจบอกว่าชอบประโยคที่พี่เอกพูดอันหนึ่งครับเทรดเมื่อเห็นไม่ใช่เทรดเพราะอยากให้มันเป็นอันนี้ผมเคยคุยกับน้องเจไป
ก็
บอกว่าเทรดเมื่อเห็นนะเห็นว่าเป็นเช่นนั้นจึงเทรดไม่ใช่เราอยากให้มันเป็นนะครับ
ไม่เห็นก็เทรดได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
โอเค
อาจารย์โบ๊ทมาแซว
อาจารย์บดมาแซว
อาจารย์โบ๊ทนี่คือโอ้โหถูกอาจารย์เอกนี่ นวดเป็นขนมเลย อันนี้ถือว่ารับมาหนักสุดแล้ว
ครับ
โอเคก็ขอขอบคุณนะครับคำถามของคุณ Super Gold Trader นะครับที่
ครับผม
ถามเข้ามาก็หลายๆคนอาจจะก็น่าจะโดนใจกันละนะครับเพราะว่าเป็นร่องที่ผ่านมา
ใช่
เหมือนกัน ต่อไปคำถามต่อไปของคุณอาร์ต
คำถามสุดท้ายนะคำถามสุดท้าย
อันนี้คือสุดท้ายเหรออุ๊ยเร็วจัง
แล้ว วันนี้มีคนถามมาน้อย
ไม่เป็นไร
อยากให้วันหลังมาช่วยกันถามเยอะๆไม่งั้นผมก็เตรียมตัวมาไม่ได้
ไม่เป็นไร
ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรครับมีคนถามน้อยก็อยากจะมาคุยกันมีเวลาว่าง
มีคนถามหนึ่งคนนี้ก็ไลค์นะเพราะว่าอยากทำเพราะว่าผม
ใช่ครับ อยากทำสนุกอ่ะเหงาเหงา
ใช่ผมคิดว่า
เหงาเหงา
วันนี้ คนอาจจะไม่ดูวันหลังเขาอาจจะได้ดูย้อนหลังผมคิดว่าในการเนี้ยมีประโยชน์แน่นอน
ใช่ มีประโยชน์ แน่นอนเพราะว่านอกจากมาออกรายการแล้วผมก็ไปตัดเป็นคลิปลงไว้ใน
ใช่
Discord ให้ด้วยนะครับลงในเพจด้วยลงใน Discord ด้วย
ได้
นะครับ